นิทานปรัชญาจีนเรื่อง เมฆฝนและสายรุ้ง บทเรียนของเสี่ยวหลง ณ สำนักสงฆ์ที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาไท่หาง ซึ่งมีเมฆหมอกโอบล้อมดุจดังอาภรณ์แห่งธรรมะ ที่นั่นมีเณรน้อยรูปหนึ่ง นามว่าเสี่ยวหลง ผู้มีดวงตาที่เปี่ยมด้วยความฉลาดเฉลียว แต่แฝงไว้ด้วยร่องรอยแห่งความเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ การฝึกตนของเสี่ยวหลงนั้นช่างยากลำบากยิ่งนัก ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิที่ต้องต่อสู้กับความวุ่นวายในใจ การกวาดลานวัดในยามรุ่งอรุณที่ความเย็นเยือกกัดกินผิวหนัง หรือการร่ำเรียนพระคัมภีร์โบราณ ที่ตัวอักษรดูคล้ายจะเย้ยหยันความพยายามของเขา ทุกครั้งที่เขาเงยหน้าขึ้นจากตำราที่เต็มไปด้วยฝุ่น เขามักจะเห็นอาจารย์จื่อหยวน ผู้เป็นดุจดังภูผาแห่งความสงบ ท่านนั่งอยู่เบื้องหน้า ด้วยท่วงท่าที่มั่นคง เปี่ยมด้วยปัญญา ดวงตาของท่านเป็นดุจผิวน้ำที่นิ่งสนิท สะท้อนเพียงความจริงที่ปราศจากความแปรปรวนใดๆ ไม่ใช่แค่เพียงอาจารย์เท่านั้น แต่เณรอาวุโสบางรูปก็ดูราวกับเกิดมาพร้อมกับความสงบนั้น เณรหมิงซาน ผู้ที่มักจะสวดมนต์ได้แม่นยำ และนั่งสมาธิจนดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของพื้นศิลา เขาดูไร้ซึ่งความทุกข์ทรมานในการฝึกฝนใดๆ ความสงบของพวกเขาเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนความกระสับกระส่าย ความสงสัย และความเหน็ดเหนื่อยภายในใจของเสี่ยวหลงให้ฉายชัดยิ่งขึ้น เหตุใดหนอ เหตุใดหนทางแห่งธรรมะจึงเต็มไปด้วยขวากหนามสำหรับเราเพียงผู้เดียว เสี่ยวหลงรำพึงกับตัวเองในคืนที่ไร้จันทร์ ดูพวกเขาเหล่านั้นสิ ช่างง่ายดายและสงบเย็น ราวกับว่าพวกเขาไม่ต้องต่อสู้กับความมืดมิดในจิตใจเลยแม้แต่น้อย ความท้อแท้นั้นได้ก่อตัวขึ้นในจิตใจของเขา ดุจดังหมอกควันที่หนาหนัก บดบังความงามของหนทางที่เขาเลือกเดิน เขาเริ่มลังเลสงสัยในความสามารถของตนเอง และเกือบจะยอมแพ้ต่อการฝึกฝนที่ดูเหมือนจะไร้จุดสิ้นสุดนี้ เขารู้สึกว่าตนเองเป็นเพียงก้อนกรวดที่พยายามจะเป็นหยก ต้องเผชิญกับการเจียระไนที่ไม่รู้จักสิ้นสุด วันหนึ่ง ในช่วงบ่ายที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม ก่อนที่พายุฝนจะมาเยือน เสี่ยวหลงตัดสินใจรวบรวมความกล้า เข้าไปหาอาจารย์จื่อยวน ขณะที่อาจารย์กำลังรินชาใสให้ตัวเอง เสี่ยวหลงคุกเข่าลง และก้มศีรษะลงต่ำ เรียนอาจารย์ เสียงของเสี่ยวหลงแผ่วเบาราวกับลมกระซิบ ศิษย์รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและท้อแท้เหลือเกิน ศิษย์พยายามฝึกฝนอย่างหนัก แต่ความสงบก็ยังอยู่ห่างไกลนัก เมื่อมองดูอาจารย์และเณรหมิงซาน ดูเหมือนว่าการบรรลุธรรมเป็นเรื่องง่ายดายสำหรับท่าน แต่สำหรับศิษย์มันคือความทุกข์ทรมานที่ไม่สิ้นสุด ศิษย์ไม่รู้ว่าควรจะก้าวเดินต่อไปในหนทางนี้ได้อย่างไร อาจารย์จื่อยวนไม่ได้กล่าวอะไรในทันที ท่านค่อยๆจิบชาอย่างสงบ จากนั้นจึงวางถ้วยชาลงอย่างช้าๆ และเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เริ่มมืดมิด ท่านหยิบก้อนหินที่ถูกน้ำฝนชะล้างจนมันวาวจากถาดชาขึ้นมา แล้วยื่นให้เสี่ยวหลง เจ้าเห็นหินก้อนนี้หรือไม่ เสี่ยวหลง อาจารย์ถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่น ก่อนที่มันจะเป็นเช่นนี้ มันก็เป็นเพียงหินที่เต็มไปด้วยดินและทราย ถูกบดขยี้และกัดเซาะด้วยสายน้ำที่เชี่ยวกราดเป็นเวลานานแสนนาน เจ้ามองเห็นเพียงความสงบในปัจจุบัน แต่เจ้ามิได้มองเห็นความเดินทางอันยาวนานที่ผ่านมา อาจารย์จื่อยวนยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นแฝงไว้ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เจ้าเห็นความสงบของหมิงซาน แต่เจ้ารู้ไหมว่า ในวัยเยาว์นั้น เขาเป็นคนที่มีจิตใจวอกแวกที่สุดในหมู่เณรทั้งหมด เขาเคยลุกขึ้นวิ่งหนีการนั่งสมาธิกลางดึก เพราะความกลัวและความเบื่อหน่ายนับครั้งไม่ถ้วน ความสงบที่เจ้าเห็นนั้นมิได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันถูกหล่อหลอมจากหยาดเหงื่อและน้ำตาที่เจ้ามิได้เห็น มันคือภูเขาน้ำแข็งแห่งปัญญา ที่เจ้ามองเห็นเพียงส่วนยอดที่อยู่เหนือน้ำเท่านั้น จากนั้นอาจารย์จื่อหยวนก็กล่าวคำคมที่ฝังลึกในใจของเสี่ยวหลงตั้งแต่วันนั้น จงจำไว้ก่อนจะมองเห็นสายรุ้งที่สวยงาม ต้องผ่านเมฆฝนไปก่อน ท่านอธิบายต่อไปว่า เมฆฝนนั้นคือการต่อสู้กับตัวตนที่แท้จริงของเจ้า คือความขัดแย้ง ความเหน็ดเหนื่อย และความท้อแท้ที่เจ้ากำลังเผชิญอยู่ มันคือกระบวนการของการชะล้างความไม่บริสุทธิ์ในจิตใจออกมา ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง สายรุ้งไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แต่จะปรากฏขึ้นหลังพายุที่หนักหน่วงเท่านั้น ความงามทางปัญญาจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อแสงแห่งธรรมส่องผ่านหยดน้ำตาแห่งความพยายาม การเดินทางที่เปียกปอนและจุดหมายที่ส่องสว่าง คำพูดของอาจารย์จื่อหยวน ดุจดังกุญแจที่ไขประตูแห่งความเข้าใจในใจของเสี่ยวหลง ความคิดของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่มองว่าความเหน็ดเหนื่อยคืออุปสรรค เขากลับมองเห็นว่ามันคือเครื่องมือในการขัดเกลาจิตใจ เสี่ยวหลงเริ่มตระหนักว่า ความสงบของอาจารย์และเพื่อนเณรนั้นไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นผลผลิตของความเพียรพยายามอันยาวนานและมั่นคง การเปรียบเทียบกับผู้อื่นนั้น เป็นเพียงการหลอกลวงที่ทำให้เขาละเลยการต่อสู้ของตนเอง เขาเปลี่ยนจากการหนีความเหนื่อยล้าเป็นการโอบรับมัน การนั่งสมาธิที่เคยเป็นเหมือนการทรมาน ก็กลายเป็นสนามรบที่เขาต้องเผชิญหน้ากับความวุ่นวายในใจอย่างกล้าหาญ ทุกครั้งที่จิตใจวอกแวก เขาจะดึงมันกลับมาอย่างอดทน ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความเมตตาต่อตนเอง การท่องคัมภีร์ที่เคยเป็นภาระ ก็กลายเป็นเครื่องนำทางที่เขายึดมั่น วันเวลาผ่านไป ท่ามกลางฝนตกและแดดออก เสี่ยวหลงไม่หยุดยั้งการฝึกฝน เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีสายรุ้งปรากฏขึ้นในทันที แต่เขารู้ว่าทุกหยดฝนที่เขาอดทนผ่านไป คือเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการปรากฏตัวของมัน 3 ปีต่อมา เสี่ยวหลงไม่ได้กลายเป็นอาจารย์จื่อยวน หรือเณรหมิงซานคนใหม่ แต่เขากลายเป็นเสี่ยวหลงในฉบับที่ดีที่สุด จิตใจของเขาไม่ได้สงบนิ่งไร้ระลอกคลื่นอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เขารู้จักวิธีการอยู่ร่วมกับระลอกคลื่นเหล่านั้นอย่างเป็นสุข ความเหน็ดเหนื่อยและความท้อแท้ไม่ได้หายไปไหน แต่พวกมันได้ถูกเปลี่ยนเป็นพลังและความเข้าใจ ในยามเช้าหลังพายุฝนครั้งใหญ่ ขณะที่เขากำลังกวาดลานวัดอย่างสงบเงียบ จู่ๆแสงอาทิตย์ก็สาดส่องผ่านเมฆที่กำลังเคลื่อนตัวออกไป ปรากฏเป็นสายรุ้งที่งดงาม ทอดโค้งอยู่เหนือยอดเขา มันไม่ใช่สายรุ้งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเห็น แต่เป็นสายรุ้งที่เขามองเห็นมันอย่างชัดเจนที่สุด ในขณะนั้นเอง เสี่ยวหลงตระหนักถึงความจริงอันลึกซึ้ง ความงามของสายรุ้งนั้นมิได้อยู่ที่ตัวรุ้งเอง แต่อยู่ที่การรับรู้ถึงความพยายามที่ตนเองได้ผ่านพ้นมา การเดินทางที่เปียกปอนในเมฆฝนนั้น ไม่ใช่เพียงทางผ่าน แต่เป็นแก่นสารที่ทำให้การเห็นสายรุ้งมีความหมายและคุณค่าอย่างแท้จริง เขาเงยหน้ามองสายรุ้งนั้นด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่เป็นรอยยิ้มแห่งการยอมรับในกระบวนการ และการรู้คุณค่าของทุกย่างก้าวที่เคยหนักอึ้ง เณรน้อยเสี่ยวหลงในวันนี้ รู้แล้วว่า ความสงบที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหลีกหนีการต่อสู้ แต่มาจากการบรรลุชัยชนะในการต่อสู้ที่อยู่ภายในตนเอง และสายรุ้งนั้นก็เพียงเป็นรางวัลเล็กๆ ที่ธรรมชาติมอบให้แก่จิตวิญญาณที่กล้าหาญพอจะเผชิญหน้ากับพายุฝนของชีวิต นิทานปรัชญาจีนเรื่อง อะไรเป็นเหตุให้วัดร้าง กาลครั้งหนึ่ง ณ หุบเขาอันสงบเงียบ มีอารามป่าแห่งหนึ่ง นามว่า เวจิง ซึ่งเคยเป็นดุจประทีปส่องธรรม ดึงดูดศิษยานุศิษย์และสาธุชนจากทั่วแผ่นดิน แต่บัดนี้กาลเวลาผันผ่าน อารามแห่งนี้ได้กลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง พืชพันธุ์เลื้อยพันปกคลุม ราวกับผืนผ้าห่มแห่งความว่างเปล่า พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ประธาน ถูกฉาบทับด้วยฝุ่นผงแห่งการถูกลืมเลือน และใยแมงมุม ทักทอเป็นม่านบังตา กุฏิและศาลาที่เคยเป็นที่พำนักของผู้แสวงหาความจริง บัดนี้กลายเป็นรังของสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ความเงียบเหงาและอ้างว้าง แผ่ซ่านปกคลุมดุจหมอกในยามเช้า วันหนึ่ง พระภิกษุสามรูป ผู้มีปณิธานแรงกล้า ได้เดินทางมาบรรจบกันโดยบังเอิญ ณ สถานที่อันน่าใจหายนี้ โอ้ เหตุไฉน อารามอันรุ่งเรือง จึงตกต่ำถึงเพียงนี้เล่า พระภิกษุรูปหนึ่ง เอ่ยขึ้นด้วยความอาดูร พระอาจารย์เจิ้ง กล่าวว่า เป็นเพราะเหล่าสมณะขาดความเพียรพยายาม ละทิ้งการดูแลรักษาสถานที่ ดุจดังนักปราชญ์ที่ละเลยการจัดการตำรา จึงพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสู่ความเสื่อมโทรม พระอาจารย์หุยผู้มีปัญญา ตอบว่า มิใช่เช่นนั้น ความเสื่อมย่อมเกิดจากการขาดการศึกษาพระธรรมวินัยอันลึกซึ้ง ดุจดังน้ำที่หยุดไหล ย่อมขุ่นมัว เมื่อปราศจากความรู้ ย่อมไม่มีปัญญาที่จะนำทางผู้อื่น พระอาจารย์คง ผู้ฝึกจิต แย้งว่า ทั้งสองท่านกล่าวได้ไม่ครบถ้วน เหตุแท้จริงย่อมมาจากการละเลยการปฏิบัติภาวนา จิตจึงไร้ซึ่งความสำรวมและสติสัมปชัญญะ ดุจดังเข็มทิศที่บิดเบือน ย่อมมิอาจนำทางสู่จุดหมายที่เที่ยงแท้ ทั้งสามต่างถกเถียงกันด้วยหลักการที่ตนยึดมั่น แต่ไม่อาจหาข้อสรุปได้ ในที่สุด พวกเขาจึงตกลงใจกันที่จะพำนัก ณ ที่แห่งนี้ เพื่อร่วมกันบูรณะฟื้นฟูตามความถนัดของตน เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์สัจธรรมที่ตนเชื่อถือ พระอาจารย์เจิ้ง ผู้เปรียบดังนายช่างผู้ชำนาญ ได้ลงมือซ่อมแซมและปรับปรุงโครงสร้างของอาราม พลิกฟื้นความสะอาดและแสงสว่าง ดุจดังการจัดระเบียบแห่งโลกิยะ ให้พร้อมสำหรับการรองรับผู้มาเยือน พระอาจารย์หุย ผู้มีวาทศิลป์เป็นเลิศ ได้ขึ้นธรรมมาสน์แสดงธรรมเทศนา ชักชวนผู้คนให้ละเว้นความชั่ว และตั้งมั่นในศีลธรรม ดุจดังการจุดเทียนแห่งปัญญาให้ส่องสว่างแก่จิตวิญญาณ พระอาจารย์คง ผู้เชี่ยวชาญในวิถีแห่งการเจริญสติ ได้เปิดสำนักสอนกรรมฐาน นำพาญาติโยมให้รู้จักการสำรวมใจ สร้างความรู้สึกตัวในทุกขณะ ดุจดังการรากแก้วแห่งศรัทธาให้หยั่งลึกในดวงจิต ไม่นาน อารามเหวยจิงก็กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ ดุจดังกระแสน้ำที่ไหลสู่มหาสมุทร เสียงสวดมนต์และเสียงภาวนาดังก้องกังวาน บรรยากาศกลับมาเปี่ยมด้วยพลังแห่งศรัทธา แต่แล้ว เงาแห่งอัตตาก็เริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจของทั้งสาม ความเจริญนี้ย่อมเกิดจากวาจาธรรมของอาตมาที่ได้ชี้ทางสว่างแก่ปุถุชน ทำให้เขาซาบซึ้งในบาปบุญ และยึดมั่นในศีล พระอาจารย์หุยกล่าวด้วยความภูมิใจ ผิดแล้ว หากไร้ซึ่งความสมบูรณ์แห่งสถานที่ที่อาตมาได้สร้างขึ้น ใครเล่าจะปรารถนามาเยือน ความสงบและพร้อมพรั่งคือรากฐานแห่งศรัทธา พระอาจารย์เจิ้งโต้แย้ง หาใช่ แต่เป็นเพราะการฝึกสติที่อาตมาได้มอบให้ ทำให้โยมเกิดดวงตาเห็นธรรม และศรัทธาในวิถีปฏิบัติ การกระทำนี้สำคัญยิ่งกว่าคำพูดและการสร้างวัตถุ พระอาจารย์คงไม่ยอมลดละ ทั้งสามต่างยึดมั่นในคุณงามความดีของตน และถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน ดุจดั่งเปลวไฟที่เผาผลาญความสามัคคี ญาติโยมที่เฝ้ามองเห็นความขัดแย้งของผู้นำทาง ก็เริ่มห่างเหินและเอือระอา ความรุ่งเรืองจึงค่อยๆ จางหายไป ดุจดังดวงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้า ในวันที่ทั้งสามตัดสินใจแยกย้ายกันไปตามทางของตน พวกเขามองไปยังอารามที่กลับไปสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง พวกเขามองเห็นภาพสะท้อนแห่งอดีตปรากฏอยู่เบื้องหน้า ความเสื่อมโทรมช่างคุ้นเคยเสียจริง พระอาจารย์เจิ้งพึมพำ ทันใดนั้น พระอาจารย์หุยก็ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันว่องไว เดิมทีพวกเราต่างกล่าวโทษความขี้เกียจ การขาดความรู้ และการขาดสติ แต่บัดนี้เราเห็นชัดแล้วว่า เหตุที่อารามร้างนั้นมิใช่เพราะสิ่งใดภายนอก หากแต่เป็นเพราะการขาดความสมานฉันท์ในหมู่สมณะด้วยกันเอง พระอาจารย์คงก้มลงคำนับด้วยความเคารพ คำกล่าวนี้ถูกต้องที่สุด ความรู้ การปฏิบัติ และการบริหาร ล้วนเป็นดุจเสาหลักของอาราม แต่เมื่อเสาทั้งสามแยกจากกันด้วยการถือมั่นในตัวตน แม้เสาแต่ละต้นจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็มิอาจต้านทานแรงลมแห่งความเสื่อมได้ เอกภาพแห่งธรรม พลังแห่งการหลอมรวม เมื่อดวงจิตทั้งสามประสานเป็นหนึ่ง พวกเขาก็เข้าถึงสัจธรรมที่ว่า ความดีงามของแต่ละบุคคลนั้นมีค่า แต่เมื่อมารวมกันด้วยใจที่สงบและเป็นหนึ่งเดียว อำนาจนั้นย่อมยิ่งใหญ่ดุจภูเขาที่เคลื่อนได้ ถ้าใจคนเป็นหนึ่งเดียว ภูเขาไทซานก็เคลื่อนได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระอาจารย์ทั้งสามจึงละวางความถือดีในผลงานของตน และหันมาส่งเสริมซึ่งกันและกัน ดุจดั่งแม่น้ำสามสายที่ไหลมารวมกันเป็นมหานทีอันยิ่งใหญ่ พระอาจารย์เจิ้งยังคงดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานที่อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ด้วยทำด้วยจิตที่ให้บริการ ไม่ใช่เพื่อคำสรรเสริญ พระอาจารย์หุยยังคงเทศนาสั่งสอนอย่างเปี่ยมด้วยเมตตา แต่เน้นย้ำถึงการลดละอัตตา และการเห็นคุณค่าของผู้อื่น พระอาจารย์คงยังคงนำพาญาติโยมให้เจริญสติอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกคนได้ฝึกฝนการเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงถึงกัน อารามเหวยจิงจึงกลับมาเจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคงและยั่งยืนอีกครั้ง ผู้คนมาเยือนด้วยความศรัทธาที่แท้จริง เพราะพวกเขาไม่ได้เห็นเพียงความสวยงามของอาคาร หรือความลึกซึ้งของธรรมะ หรือความสงบของสติ แต่พวกเขาเห็นแสงสว่างแห่งความสามัคคีที่เปล่งประกายออกมาจากใจของผู้นำทางทุกคน สัจธรรมแห่งนิทานสอนว่า ที่ใดมีความสามัคคีกลมเกลียว ที่นั่นย่อมมีสิริมงคลอันมั่นคง การร่วมมือกันโดยต่างเติมเต็มในสิ่งที่ตนถนัด และต่างละวางในความอยากเป็นที่หนึ่ง คือรากแก้วแห่งความสุขและความเจริญรุ่งเรืองที่ไม่มีวันเหี่ยวเฉา ดุจดังกิ่งก้าน ใบ และราก ที่แม้จะทำหน้าที่ต่างกัน แต่ก็หล่อเลี้ยงให้ต้นไม้แห่งธรรมเจริญงอกงามตลอดไป